สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านก็พบกับช่อง Tgarden อีกแล้วนะครับ วันนี้ทางเราก็จะมาทำการหาหน่อไม้ไปต้มกันนะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นการหาหน่อไม้อย่างเดียวนะครับ จะพาไปดูถึงความลำบากนะครับกว่าจะได้หน่อไม้มาแต่ละหน่อนะฮะ นี่ฮะ แค่ทางลงนี่ก็เหือแทบแตกแล้วครับ มาแล้วฮะพอมาถึงแล้วก็ได้เจอแล้วครับหน่อแรกของเรานะครับ นี่นะฮะนี่นะเห็นไหมครับ ในกล้องมันอาจจะมืดๆนะครับ หน่ออย่างนี้เขาเรียกว่าหน่อดินนะครับ หน่อที่มันผุดออกมาจากดินเขาเรียกว่าหน่อดินนะครับ เราก็จะทำการขุดมันออกมาเลยนะฮะ วิธีการขุดหน่อก็ขุดง่ายๆนะครับเล็งตรงที่โคนมันนะครับตรงที่แบบมันอ่อนๆนะครับไม่ถึงกับแข็งนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้หน่อมาแล้ว โอ้ทางที่เราไปหาหน่อนี่ผมบอกเลยครับว่าลำบากมาก ไหนจะต้องเป็นเกี่ยวกับ ทางที่ต้องลงไหนจะเป็นหนามไหนจะเป็นกิ่งไม้อีกนะครับ เนี่ยนี่ก็เจออีกหน่อแล้วนะครับ หน่อที่ขึ้นสูงอย่างนี้เขาเรียกว่าหน่อบินนะครับแถวบ้านผม มันจะเป็นหน่อสีส้มๆนะฮะสังเกตง่ายๆเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะรออะไรนะครับเราก็จะทำการเฉาะกันเลยนะครับ วิธีการเฉาะก็ง่ายๆนะครับ เราก็ใช้ เสียมเรานะครับ เฉาะเล็มๆดูนะครับว่าตรงไหนมันอ่อนๆนะครับ ตรงไหนอ่อนเราก็เฉาะตรงนั้นแหละครับ นี่นะฮะอันนี้ก็เฉาะทีเดียวก็รู้เรื่องเลย ได้มาอีกหน่อหนึ่งนะครับ นี่นะฮะเราก็เจอกันอีกหน่อหนึ่งแล้วนะครับแต่หน่อนี้มันจะยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในกอนะฮะ เห็นไหมครับกว่าจะได้แต่ละหน่อมันลำบากมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราฝึกฝนฝีมือ มาพอประมาณนะครับเราก็จะเอามันออกได้แบบง่ายๆเลยนะครับ อย่างผมนี่ก็ถือว่าเป็นมือใหม่อยู่ แต่มันก็ออกยากจริงนะครับเนี่ย ได้มาอีกแล้วนี่นะฮะหน่อบินนะครับ สีส้มๆอย่างนี้เรียกหน่อบิน อันนี้ยาวเกินนะครับเราก็จะทำการตัดมันออกนะครับ เพื่อง่ายต่อการ ขนส่งนะฮะ แล้วพอเมื่อเราหาหน่อไม้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาหน่อไม้มากองวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องไปหาอีกกอนึงนะครับ ถ้าแบกไปแบกมามันจะไกลนะครับ ต้องตัดใบตองหาอะไรมาปิด ไว้ใจไม่ได้ครับ หมู่บ้านนี้ขโมยมันเยอะ นี่ฮะ เราก็จะไปหาหน่อไม้กอต่อไปกันเลยนะครับ โอ้โห หายากมากผมบอกได้เลยงานนี้ ลำบากทั้งร้อนทั้งยงทั้งยุงทั้งหนามทั้งทางนี่โอ้โห ผมบอกได้เลย รู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับโกโกโกป่านาโกะยังไงก็ไม่รู้นะครับ ถ้าใครเกิดทันนี่รู้อายุเลยนะเนี่ย นี่เราก็มาเจอกันอีกหน่อนึงแล้วนะครับ เราเจอหน่อดินนะครับ หน่อที่มันผุดขึ้นมาออกจากดิน เขาเรียกหน่อดินนะครับ เราก็ทำการขุดกันเลยนะครับ หน่อนี้เอาง่ายมากนะฮะ มดก็เยอะนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาเจอ อีก2หน่อนะฮะ ผมรู้สึกว่าในการหาหน่อครั้งนี้นะครับ หาตั้งแต่แรกจนมาถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเริ่มพอกับการที่เราจะนำหน่อไม้ไปต้มแล้วนะครับ เอาแบบพอประมาณนะครับ ไม่ต้องแบบ เอาเยอะอะไรนะครับ โลภมากเดี๋ยวลาภหายนะครับ เหนื่อยด้วยในการแบกหน่อแต่ละอันนะครับ นี่ก็จะเป็นกอสุดท้ายของวันนี้เลยนะครับ ที่เราจะเอาไปต้มนะฮะ
ยิ้มดิยิ้ม
อันนี้ก็ได้หลายโลอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะทำการ ต้มหน่อไม้ให้ทุกท่านดูนะครับ แล้วก็จะเอาหน่อไม้ไปขายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ